สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของชาวลัคนามิถุนราศีมิถุนเนาะให้ผลในช่วงของเดือนเอ่อ สิงหาคมนี้เลยนะครับ พอดีว่าทำช้าไปนิดนึงนะครับ ก็เลยสตันไป <laughs> ขอโทษด้วยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวเนาะขอให้ดูเลือกจากใต้คลิปเท่านั้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับโดด้วยเป็นกำลังใจให้กับโดด้วย แล้วก็ฝาก Facebook Page เนาะชื่อเดียวกับช่องเลย D.O.Activity นะครับจะได้ไม่พลาด Content อื่นๆเนาะที่จะตามออกมาจากช่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Vlog พิอากาศดวงรายไตรมาสดวงรายสัปดาห์ดวงรายเดือนที่ทำให้กับทุกท่านเป็นประจำนะครับ playlist ของความรักโดทำเสร็จแล้วนะ เสร็จก่อนด้วยนะครับ ก็สามารถติดตามดูได้เนาะนะครับใน playlist เนาะสามารถกดเลือกดูได้นะครับแล้วก็ฝาก Facebook Page นะครับชื่อเดียวกับช่องเลย D.O.Activity เนาะจะได้ไม่พลาด Content อื่นๆที่จะตามออกมา ลิงก์ทั้งในส่วนของ YouTube เนาะจะถูกแปะไว้ที่ Facebook Page ด้วยนะครับ โดยก็จะมีการอัปเดตงานตลอดทั้งเดือนนะครับ ว่าเดือนนี้ลง Content อะไรไปบ้างในช่องนะครับ ก็แล้วก็ถ้าอัปเดตไม่ว่าจะเป็นไป vlog หรือไปไหนหรือ ทำเขียนนิยายถึงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถติดตามได้ที่เพจนะครับ แล้วก็ community ของช่อง ฝากติดตามดูทุกช่องทางด้วยนะครับ ล่าสุดก็เพิ่งอัด TikTok ไปมั้งนะครับ ก็เอ่อ เรียกว่าถ้าจะตามเนาะก็สามารถดูได้ที่ ไลน์ ได้เลยนะเออ เออเขาเรียกว่าอะไรอะ account นะครับ เดียวกับ ไลน์ นะครับ ก็ ชื่อชื่อนะ ชื่อของ account TikTok เนาะที่เข้าไป search ดูแล้วก็ไปดูนะครับ หน้าโปรไฟล์ก็จะเจอรูปโดนะครับ แล้วก็โดก็จะ TikTok ไปหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันเนาะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับชาวมิถุนเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ในช่วงเดือนสิงหานะครับ Date Queen of Wands นะครับ ตอนแรกจะ Queen of Swords เชียว Nine of Pentacles King of Cups Nine of Cups นะครับ Justice Four of Pentacles King of Swords Two of Swords The Hanged Man อย่างแรกก่อนนะครับ เอ่อ สำหรับชาวมิถุนเนาะ ช่วงนี้เนาะต้องบอกก่อนว่าชาวมิถุนมีเรื่องให้ หนักอกหนักใจเยอะเหมือนกันนะ อืม จริงๆ ไม่ว่าจะเรื่องงานหรือเรื่องอะไร ทั้งๆที่ความจริงอะ แนวโน้มอะมันกำลังดีขึ้นนะครับ มันเหมือนกับว่าจบจากสิ่งที่มันไม่ใช่ไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิม บางคนเนาะอาจจะมีการในเรื่องของ เอ่อ บางคนอาจจะเป็นการจบโปรเจกต์อืมบางคนอาจจะเป็นลักษณะของการที่จบโปรเจกต์เหมือนจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อที่จะเริ่มสิ่งใหม่ ไม่ได้เชิงในเรื่องของการที่เปลี่ยนงานนะอืมมันไม่ได้มีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเป็นในเรื่องของการที่เราเตรียมความพร้อมเพื่อหนึ่งบางคนอาจจะแบบจบโปรเจกต์หนึ่งเพื่อเตรียมสู่โปรเจกต์ใหม่ๆที่กำลังเข้ามาโดยเห็นอย่างนั้นนะมากกว่า มันไม่ได้มีการแบบ transfer ไปไหน หรือต่อให้มีการ transfer สมมุติว่าถ้ามีจริงๆนะ โดเห็นเลยว่าหลายคนจะได้สายงานเดิม ลักษณะเดิมๆอ่ะมันเหมือนกับว่าคุณหนีจากจุดนี้ไม่ได้ มันอาจจะเป็น one and only ของคุณแล้วก็ได้นะครับ เหมือนคุณหนีไม่พ้นอ่ะต่อให้คุณเปลี่ยนไปคุณก็เจออะไรเดิมๆประมาณนั้นเลยนะครับ แต่พูดตรงๆนะ คุณ การเงินคุณเริ่มดีขึ้นนะครับ ก่อนหน้านี้อาจจะหนักหน่วงเนาะอืม ก่อนหน้านี้ก็ต้องบอกว่า พลังงาน energy ในเรื่องของการทำงานการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยมาเต็มเหมือนกันนะครับอืม Queen of Wands ขึ้นมาแล้วมันเหมือน คุณ คุณดู happy กับการที่แบบ ทำงาน alert อะไรอย่างเงี้ยอืมมันดู flirt มันดูสดใสมันมีแต่คนอยากเข้าหาคุณอะอืมในช่วงเดือนสิงหาเนาะแล้วมันเหมือนกับว่าบางคนน่ะคิดที่จะขยับขยายต่อยอดในสายงานของตัวเองด้วยนะ บางคนอาจจะเป็นการที่ ลงทุนทำอะไรที่เป็นระยะยาวเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอให้ระวังนิดนึงเนาะเพราะไพ่เตือนขึ้นมานะครับในเรื่องของตังเก็บ เก็บตังนิดนึงนะครับก็อาจจะมีเหตุที่ต้องใช้เนาะหรือมีความจำเป็นอะไรหลายๆอย่างในระยะยาว ซึ่งถามว่าวิระระเบียบวินัยในเรื่องของการใช้ตังค์คุณก็มีแหละคุณค่อนข้าง control ได้ดีด้วยที่สำคัญอ่ะอืมคุณจะ กำกำอะไรเขาเรียกอะไรกระมิดกระเมียนอ่ะเนาะในเรื่องของการใช้ตังค์มากเลยอืม ซึ่ง หลายๆคนนะต้องบอกก่อนว่ามีการแบบ เอ่อ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของค่าคอมมิชชั่นอะไรบางอย่างที่ได้มากขึ้นด้วยนะ Justice กับ เอ่อ Nine of Pentacles ขึ้นมานะครับมันเหมือนกับว่าคุณก็ไม่สามารถที่จะไปอยู่ในจุดจุดอื่นได้ แล้วบางคนอ่ะมีมีจริงๆนะครับในเรื่องของเอ่อเรื่องขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะเพราะว่าอะไรเราเห็นเลยว่าเนี่ย ค่อนข้างที่จะเหมือน ผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นศักยภาพคุณอืมแล้วทำได้ดีมากๆด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะเรามีความรู้สึกว่า คุณลำบากใจในเรื่องของการตกปากรับคำเพราะมันเหมือนกับว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวอะคุณก็กดดันมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเพราะว่าเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างให้ให้ความสนใจแล้วก็ให้เห็นความสามารถคุณอะอืมซึ่งโดมองว่า ถ้ามันไม่ได้หนักหรือโอเวอร์โหลดจนเกินไปคุณสามารถรับได้เลยนะครับแล้วมันค่อนข้างดี ทุกครั้งที่ขอให้รู้ไว้นะครับซึ่งจริงๆอ่ะโดค่อนข้าง ไม่รู้นะคนอื่นคิดยังไงแต่ว่า ส่วนตัวนะถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่เริ่มป้อนงานอ่ะแปลว่าเขาเริ่มเห็นนะ คืองานงานเยอะงานหนักงานเหนื่อยเนาะโดเข้าใจแต่มันเหมือนกับว่ารอบเนี้ยมันเหนื่อยแล้วมันมีผลนะมีผลกับชีวิตมีผลกับเงินเดือนมีผลกับอะไรหลายๆอย่างของตัวคุณแน่นอน สู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้นะครับ ค่อนข้าง โอเคเลยแหละในเรื่องของการเงินนะครับ ฟื้นตัวมากขึ้นแน่นอนนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะ อ่ะ การงานเนาะ อย่างที่บอกเนาะ บางคนอาจจะเป็นลักษณะของคนที่ คือโดดเด่นมากสำหรับคนที่ชอบทำ multitasking อ่ะ คือทำอะไรหลากหลายอย่างในเวลาเดียวกัน อืม แล้วเพื่อนร่วมงานก็ช่วยเหลือ support ได้ดีด้วยนะ อืม แล้วมันเหมือนกับว่า แต่สิ่งหนึ่งเนาะ ในในแง่ดีคือคุณได้รับการยอมรับมากขึ้นนะครับ แต่ในอีกมุมหนึ่งเนาะ ภาระหลาย ๆ อย่างอยากให้คุณละเอียดนิดนึงนะครับ เพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงอ่ะ หรือคนที่อาจจะเป็นตัวคุณเองด้วยที่เอ่อค่อนข้างตึงเหมือนกันในบางครั้งบางทีเนาะทำให้มัน เอ่อแต่ถามว่าเพื่อนร่วมงานมาก็โอเคแหละ แต่อาจจะด้วยเรื่องงานด้วยหรือเปล่าที่มันอาจจะมีผลกับเอ่อตัวทางอารมณ์คุณด้วย แล้วก็ เหมือนปาชดะก็ต้องเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะดูเห็นเลยว่าบางคนน่ะต้องสู้ต้องบุกต้องลุย แต่มันเหมือนกับว่ามันจะจบลงแล้วเร็วๆนี้แหละ เร็วๆนี้แหละ อืม แล้วมันเหมือนกับว่า มีการต่อยอดขยับขยายในสายงานของคุณนะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะ มีแน่ๆในเรื่องของการลงทุน แต่เหนื่อยหนักก่อนนะ หนักก่อนแล้วถึงจะได้ อืม ประมาณนั้นนะครับ การเงินเนาะ การเงิน The High Priestess บางคนน่ะ มันเหมือนกับว่าจะลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่ง มันก็เลยเหมือนต้องเก็บตังค์ และมันเป็นลักษณะของการที่ไม่มั่นใจในเรื่องของการที่แบบเราจะเอาตังค์ไปทำอะไร เราจะใช้อะไร มันเหมือนจะระเบียบสมดุลของการเงินของคุณอยู่อะครับในช่วงนี้ แต่ถามว่าคุณหามาได้แบบ งานออนไลน์ปังมากอะต้องบอกแบบเนี้ย อืม หรือบางคนนะทำงานที่เกี่ยวกับด้านการศึกษา หมอดูก็ได้นะ หมอดูก็ได้ หมอดูก็ได้นะครับ แล้วค่อนข้างโอเคเลยแหละ ค่อนข้างโอเคเลย อืม แล้วหรือคนที่ทำงานด้านการศึกษา ด้านงานที่เกี่ยวกับ เอกสารงานวิชาการ ครูก็ได้นะ งานสอนงานอะไรอย่างเงี้ย แล้วงานทุกศาสตร์ทุกแขนงเลย งานที่เกี่ยวกับภาษางานต่างที่ต่างถิ่น งานที่ต้องเดินทางไม่พบไม่อยู่ติดกับที่พบปะผู้คน งานออนไลน์เนาะ อืม ทำได้ดีมากๆ หรืองานที่แบบต้อง ต้องโคกับต่างชาติบ่อยๆอ่ะ อืม จะทำได้ดีนะครับ แล้วมันจะมีบางช่วงนะ แล้วบางคนเออ บางคนน่ะได้มาจากงานใหม่ๆ หรือมีการลงทุนอะไรใหม่ๆจริงๆด้วย แล้วมันเหมือนกับว่าคล่องตัวดีขึ้นมาก อืม ในเรื่องของการเงินเนาะ เพราะด้วยส่วนตัวคุณอาจจะ control ในเรื่องของการเงินได้ค่อนข้างดีด้วยแหละ อืม มันก็เลยเงินทองก็เลยมาแบบ มาแบบ ระยะแรกอะ่ะ มันอาจจะดูดูไม่หวือหวาเนาะ ดูไม่อูฟู แต่เราเห็นเลยว่าแบบมันมาแบบเรื่อยๆ แล้วมันเหมือนกับว่า เริ่มมีแล้วนะ เริ่มมีในเรื่องของตังเก็บ แล้วเหมือนคุณจะเริ่มแบบ ไม่ค่อยอยากให้ใครใช้ตังค์ด้วยละ ประมาณนั้นเลย สุขภาพนะ The Hierophant นะครับ ระวังนิดนึงเนาะในเรื่องของกระเพาะหรือการทานอะไรไม่ตรงเวลานะครับ The Tower ระวังนิดนึงนะ กระดูกฟันนะครับ แล้วก็โควิดก็ยังต้องระวังอยู่เนาะอืม แล้วก็จะมีเอ่อ King of Swords อันนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงสำหรับคนที่ชอบเดินทางหรือชอบทำอะไรเร็วๆนะครับ ก็มีมีสิทธิ์เหมือนกันที่แบบจะเกิดอุบัติเหตุได้เนาะ อันนี้ก็ระวังนิดนึงนะครับ ปวดกล้ามเนื้อมัดเล็กเนาะ เอ่อ พวก กล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อขาอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็เอ่อระบบกระเพาะปัสสาวะนิ่วอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ต้องระวังเนาะ อืม ส่วนใหญ่จะเป็นถ่ายเบาไม่ใช่ถ่ายหนัก อืม ก็ระวังนิดนึงนะครับ แต่เป็นถึงขนาดเบาหวานไหม อันนี้ก็คิดว่ายังเนาะ แต่ถ้าเป็นไปได้เนาะ ก็ขอให้เซฟตรงนี้นิดนึงนะครับ ในเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับ อืม ซึ่งส่วนตัวช่วงนี้ไม่อยากให้คุณชาวมิถุนทำอะไรเร็วๆเลยนะครับ ต้องบอกก่อนนะ เพราะมันขึ้นเหมือนกันในเรื่องของการขับรถขับลาเนาะ คุณก็พร้อมจะปะทะ จะพร้อมจะนี่เลย นะครับ อืม พอดีไพ่อันนี้สับกันเนาะ ไพ่ออราเคิลสี่ใบนะครับ อยากบอกอะไรชาว มิถุนนะครับ บ้างในช่วง เดือนสิงหาเนาะ Breakthrough นะครับ อย่างแรกก่อนเลย โดเห็นเลยว่าในบางคนเนาะอาจจะมีในเรื่องของความไม่มั่นใจ หาเวลาให้ตัวเองบ้างนะครับ พักผ่อนบ้าง อืม แล้ว อืม มันมีในเรื่องของสิ่งเก่าๆที่มันรบกวนคุณอยู่จริงๆด้วย บางคนเนาะอาจจะเป็นภาระงานเก่าหนี้สินเก่าๆ หรืออะไรที่เป็นเรื่องเก่าๆ เรื่อง toxic เรื่องไม่สบายใจเก่าๆเนาะ ขอให้คุณทิ้งไปให้หมดนะครับ ขออนุญาตอธิบายรวบแล้วกันนะ อ่ะ ทั้งสี่ใบเนาะ อยากบอกอะไร อย่างแรกก่อนเลย โดเห็นเลยว่าบางคนนะอาจจะต้องระวังในเรื่องของการที่เราอ่ะ มีกำแพงหรือมีอีโก้อะไรบางอย่างที่เรา เราอาจจะไม่ค่อย หรือบางครั้งมันเป็นการที่คุณไม่เปิดรับ ไม่เปิดรับในที่นี้คือไม่ใช่ว่าเรา เก่งแล้วหนึ่งในตองอูไม่ใช่ แต่บางครั้งมันเหมือนกับว่าคุณชัตดาวน์กับคนรอบข้างไปเยอะไปนิดนึง แต่ถ้าในหนักหลักเลยก็คือเอาเอาเอาตัวเองเป็นใหญ่อะอืม อันนี้ไม่อยากให้ทำเนาะ แล้ว เออมันเหมือนกับว่าช่วงนี้มันเป็นอะไรที่ลึกๆคุณก็มีมุมที่แบบบางทีก็ไม่ happy เนาะไม่โอเค อาจจะมีเรื่องให้ตัดสินใจอะไรหลายๆอย่างค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งหนึ่งที่ อยากให้เวลากับมัน หาข้อดีข้อเสียกับมัน โดยที่เราอาจจะยังไม่ต้องตัดสินใจตอนนี้ อืม เราอาจจะยังไม่ต้องตัดสินใจตอนนี้ อาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ใช้เวลานะครับในบางเรื่องเนาะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะ มันเหมือนกับว่าบางเรื่องอ่ะ คุณอาจจะไม่ได้สามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเอง อันนี้ต้องบอกก่อนนะ มันเหมือนว่าต้องค่อยๆปล่อยให้มันเป็นแบบไปตามธรรมชาติของมันอะแล้วมันเหมือนกับว่าจะมันจะคลี่คลายของมันเองนะครับ แล้วก็หาเวลาอยู่กับตัวเองบ้าง ระวังเรื่องสุขภาพนิดนึงเนาะ เพราะมันเหมือนกับว่าคุณอะพักผ่อนน้อยนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองนะครับ ก็มาดูแลตัวเองบ้างนะครับ และขจัดสิ่งเก่าๆเนาะ อย่างที่บอกว่ามันอาจจะมีสิ่งเก่าๆที่รบกวนคุณค่อนข้างเยอะนะครับ สิ่งเก่าๆอะไรหลายๆอย่างอ่ะมันรบกวนคุณค่อนข้างเยอะนะครับก็ไม่อยากให้รับเอามาใส่ใจหรือเอามาเป็นประเด็นในการใช้ชีวิตมากจนเกินไปนะครับ Infinity Blessing บางอย่างมันต้องปล่อยวางไปบ้าง คือบางอย่างอ่ะโดมีความรู้สึกว่าคุณเก็บเอามาคิดหรือเอามาใส่ใจเยอะเกิน อืม เยอะเกินไปจนบางทีมันทำให้ชาวมิถุนก็หนักก็เหนื่อยเนาะ เพราะฉะนั้นก็สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับชาวมิถุนเนาะนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ โชคดีในเรื่องของการใช้ชีวิตและการงานตลอดทั้งเดือนนะครับ มีความสุขมากๆร่ำรวยโชคดีทุกคนครับ เราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ